สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันเช่นเคยครับผมกับเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาเจอกันรอบค่ำนะครับ พอดี เหรียญนะครับกฐินนะครับ อ่าตอนนี้เปิดจองนะครับครบทุกเนื้อนะครับครบทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าเต็มทุกรายการเหมือนเดิมนะครับ เขาเปิดจองก็คือรายการนี้เนี่ยนะครับคือ มันเต็มทุกรายการนั่นแหละนะครับ ทีนี้มันมียอดที่คนไม่โอนนะครับที่ไม่ยอมโอนยอดนะครับ เราก็ตัดตัดยอดออกนะครับ ประมาณ ตัดยอดออกน่าจะประมาณไม่ประมาณร้อยเหรียญนะครับ ที่ตัดยอดออกที่ไม่ยอมโอนนะครับ ก็คือเฉพาะเนื้อปอกลูกปืนนะครับ เนื้อปอกเท่านั้นนะครับ ที่ไม่ยอมโอนนะครับ ทีนี้ รายการเนื้อปอกเนี่ยนะครับ รายการเนื้อปอกที่ จัดสร้าง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูรายการจัดสร้างให้ นะครับ รายการเนื้อปอก นะครับ ผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวมันอยู่ในอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่ารายการเนื้อปอกเนี่ยจัดสร้างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจัดสร้างไม่เยอะนะครับ เนื้อปอก หนึ่งชุดนะครับ รายการเนื้อปอกเนี่ยกฐินปีนี้นะครับ ที่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือปีนี้แหละนะครับกฐินนะครับ แต่ว่าออกช้านะครับ เพราะว่าติดที่โรงงานนะครับ โรงงานก็เพิ่งส่งเหรียญมานะครับเพิ่งเสร็จนะครับ ทีนี้การ เปิดจองก็เต็มทุกรายการตอนนี้เหลือเสกนะครับ น่าจะเสกน่าจะเสกน่าจะประมาณเดือนไม่ไม่สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณต้นเดือน นะครับ แต่ว่าหนึ่งวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเนี่ย นะครับไม่ไม่น่าจะเกินนี้เพราะวันที่สามถึงวันที่เจ็ดนี่มีภารกิจต่างประเทศนะครับ เดินทางอ่าฮ่องกงนะครับ น่าจะหลังจากนั้นนะครับ ทีนี้รายการเนื้อปอกผมจะแจ้งทุกท่านก่อนนะครับ คนที่จองเนื้อปอกนะครับว่า ปีนี้นะครับจะไม่เหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมานะครับ อย่างประธานเนี่ยนะครับ ประธานแต่ละปีเนี่ยนะครับหนึ่งปีจะได้แค่หนึ่งเหรียญ นะครับ คือประธานเนี่ยปีที่แล้วก็ได้หนึ่งเหรียญนะครับ ทีนี้เนื้อปอกนะครับ ปีที่แล้วก็ได้หนึ่งเหรียญนะครับ แต่ปีนี้เหรียญออกมาผิดปกตินะครับ ก็คือว่านะครับทางวัดที่จัดสร้างนะครับจัดสร้างขึ้นมาตรงที่ว่าหนึ่งปีนี้นะครับ ชุดประธานได้สามเหรียญ นะครับ มีอ่ามีเนื้อนวะ หน้ากากเงิน มีเนื้ออัปปาก้านะครับ แล้วก็อัปปาก้าหน้ากากปอกนะครับ แล้วก็จะมีทองแดง หน้ากากปอกห่วง ปอกลูกปืนเหมือนกัน นะครับ ทีนี้จะออกมาหลายหลายหลายละ อ่าหนึ่งชุดมีสามเหรียญนะครับ แต่ละเหรียญก็จะแตกต่างกันไป ปกติอัปปาก้าก็จะเปิดแต่อัปปาก้านะครับ แต่ละรายการเนี่ยก็จะเปิดอ่านวะก็จะเปิด เป็นยอดนวะนะครับอัปปาก้าก็จะเปิดเป็นยอดอัปปาก้าทองแดงก็จะเปิดเป็นยอดทองแดงนะครับแต่ปีนี้ทำทำไม่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับจะมีกล่องใส่ให้อย่างดีนะครับปีนี้นะครับทีนี้สำหรับคนที่จะจองเนื้อปอกนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าที่จะเอาเนื้อปอกผมมีให้ทั้งหมดสี่เหรียญ นะครับยอดได้มาสี่เหรียญตอนนี้นะครับคือยอดที่ที่ได้มาคือได้มาเท่านี้จริงๆนะครับคือผมก็ไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้มีเก็บเลยนะครับทีนี้ผมจะแบ่งให้ มียอดมาสี่เหรียญเนาะนะครับ ใครที่เร็วสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เห็นแล้วนะครับอ่า add ไลน์เบอร์เดิมที่ผมเคยให้ไปนะครับ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับรายการเนื้อปอกนะครับทั้งหมดนะครับรายการชุดนี้ชุดรองประธานนะครับ รองประธานนะครับจะเป็นเนื้อนะครับ อ่าปอกลูกปืนลงยานะครับเป็นปอกลูกปืนลงยาดำนะครับสวยนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นทองแดง อ่า ทองทองแดงปอกลูกปืนนะครับเป็นทองแดงเนื้อปอกลูกปืนด้านหลังจะลงยาอย่างนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับจะมีสองเหรียญนะครับปีนี้นะครับปอกลูกปืนหนึ่งชุดมีสองเหรียญนะครับได้สองเหรียญเลยนะครับหนึ่งชุดนะครับปีนี้ถือว่า นี่นะครับด้านหลัง จะเป็นหยินหยางนะครับจะเป็นหยินหยางลงยาทั้งหมด เนาะ ก็เลยมา อันนี้คือทองแดงชุดแถมนะครับเป็นเป็นชุดของอ่าเนื้อปอกลูกปืนนะครับเป็นชุดรองประธานนั่นแหละ นะครับตัวนี้เป็นทองแดงหน้ากากปอกห่วงทองคำเอ่อห่วงห่วงปอกเหมือนกัน นะครับนี่นะครับ ห่วงโบราณนะครับปีนี้ทำเป็นห่วงโบราณเป็นเหรียญหยินหยางแต่ว่าอ่าเป็นห่วงเชื่อมนะครับจะทำยากนะครับเพราะว่าเหรียญที่มันช้าเนี่ยนะครับปีนี้ที่กฐินที่วัดออกช้าก็เพราะว่าห่วงเนี่ยนะครับตรงตรงห่วงเนี่ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับไม่ใช่ว่าเป็นปกติที่เรา อ่าทำมาหลายๆรุ่นเนี่ยจะเป็นห่วงสำเร็จมาเลยถูกไหมครับแต่ปีนี้เนี่ยนะครับคือพิเศษนะครับว่าที่วัดสร้างยังไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นห่วงเชื่อมมาแบบนี้เลย นะครับทีนี้มันจะช้าตรงที่ว่าเชื่อมห่วงนี่แหละมันก็เลยช้านะครับในการออกพระในปีนี้นะครับเพราะว่าโรงงานเขาแจ้งมาว่ามันทำยากต้องเอาห่วงแต่ละอันเนี่ยมามาเชื่อมลองคิดดูพระเป็นหมื่นๆองค์อ่ะนะครับ แล้วต้องมานั่งเชื่อมทีละองค์ทีละองค์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเนาะ นะครับก็เข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับใคร จะปิดนะครับ add ไลน์มาศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับหรือว่าไลน์เดิมนั่นแหละนะครับ add มาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ